คลิปนี้ไม่มีไฟนะครับ ใช้แสงจากหน้าต่างล้วนๆเลย ด้านนี้คือด้านที่แสงสาดเข้ามานะครับ ทิศทางแสงมาจากขวามือนะครับ แล้วด้านนี้ก็คือตัวแบบหรือวัตถุที่เราเซตไว้นะครับ ก็อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้แสงที่สาดมาจาก ด้านขวานะครับ แสงก็ค่อนข้างจะจ้าเลยล่ะ ไม่ต้องใช้ไฟนะครับ GroupOFRL สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำภาพ slow motion แบบนี้ ภาพ slow motion เนี่ยผมว่ามันให้ความรู้สึกที่ตื่นเต้นเนาะแล้วก็ดูแบบว่าดู โอเคอะวันนี้จะลองมาถ่ายวีดิโอแบบ slow motion ดูนะครับเราจะใช้โทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีโหมด slow motion อยู่แล้วนะครับมันต้องมีทั้งที่เป็น slow motion หรือ super slow motion นะครับมาลองถ่ายวัตถุในระยะใกล้หรือ close up แล้วทำให้เห็นภาพการเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่การเปลี่ยนไปของมันในลักษณะแบบ slow motion มันก็จะให้อารมณ์และให้ความรู้สึกที่ใกล้ชิดแล้วก็เห็นรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างหนึ่งที่ต้องจำไว้เสมอว่าเมื่อไหร่ที่เราถ่ายโหมด slow motion แสงคือสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะ slow motion คือโหมดที่กล้องบันทึกภาพหลายๆภาพหลายๆภาพใน 1 วินาทีนะครับปกติเวลาทำโหมด slow motion เนี่ยความเร็วจะเป็นถึงขั้น 100 เฟรมต่อวินาที 120 240 720 เฟรมต่อวินาทีนะครับ ทีนี้ผมก็ใช้โทรศัพท์ Android อยู่ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเฟรมมันเท่าไหร่นะครับอุปกรณ์วันนี้ก็มีไม่เยอะครับ เอาแบบตอนที่มีในห้องนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าขาวๆเนี่ย อันนี้คือฉากสีขาวซึ่งเป็น top เป็นพื้นของโต๊ะธรรมดานี่แหละครับ ผมมาประยุกต์เป็นฉากขาวนะครับ แล้วก็ใช้มานั่งประมาณนี้อีกหนึ่งอันนะครับ ขาตั้งกล้องอันเล็กแบบนี้นะครับ อาจจะมีอุปกรณ์อื่นมาลองกล้องให้มันสูงขึ้น ผมใช้หนังสือธรรมดานี่แหละก็นี่ อันนี้คือถัง เดี๋ยวจะลองเซตให้ดูว่าอุปกรณ์ที่ต้องเซตทำอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือแสงนะครับ เราจะไม่ใช้ไฟเสริมเลย เราใช้แสงธรรมชาติที่สาดมาจากหน้าต่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้มันตกอยู่บนที่วัตถุที่เราต้องการจะถ่ายนะครับ มาดูซิว่าขั้นตอนวิธีทำและการเซตอุปกรณ์นั้นเป็นยังไงนะผมว่าวันนี้ได้ภาพที่สวยอ่ะโอเคลองดูนะ อันนี้คือวิธีการเซตฉากที่เอาแบบง่ายๆนะครับ สังเกตว่าจะมีแสงมาจากด้านขวามือเนาะ อันนี้คือแสงที่มาจากหน้าต่างล้วนๆเลย ไม่ได้มีแสงไฟอื่นช่วยเลยนะครับ เป็นแสงธรรมชาติเลยนะครับ มีขาตั้งกล้องนะครับ เอาถังเนี่ยมาใบหนึ่ง เดี๋ยวจะวางตรงตูดมันนะครับ แล้วก็หาอย่างอื่นมาเสริมให้มันดูแบบว่า มั่นคงขึ้นนะครับ หนังสือ แล้วก็พลาสติกอันหนึ่งนะครับ นี่ประมาณนี้ หนังสือ แล้วก็ เป็นแผ่นพลาสติก มีแค่นี้เอง แล้วเดี๋ยวเราก็วัตถุอะไรก็ได้ที่เราอยากจะให้เห็นภาพ slow motion เนี่ยไปวางตรงนั้นนะครับ ทีนี้ลองดูมุมนิดนึง มุมที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่พอนี่ยังไกลไปนะครับ เดี๋ยวจะขอเวลาเซตอุปกรณ์นิดนึงนะครับ รู้สึกว่าระยะมัน สูงเกินไปนะ เดี๋ยวจะเอาหนังสือออกก่อน คิดว่าหนังสืออาจจะยังไม่ต้องใช้ลองดูก่อนนะครับ เอานี้วางเลย วางไว้ตรงนี้นะครับขาตั้งกล้องอันนี้นะครับ เล็กๆอันนี้ มันก็จะได้ระยะที่คิดว่าน่าจะพอดีเนาะ อุปกรณ์ที่เซตไว้นะครับ เอาอะไรมาเล่นบ้างก็คือนี่ ของเล่นวิทยาศาสตร์บางอย่างนะครับ คิดว่าระยะอาจจะไกลไปนิดนึง จะต้อง เคลื่อนเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะครับ เพื่อให้เห็นรายละเอียดของวัตถุ มุมกล้องยังไม่ได้นะครับ position ยังไม่ได้ยังไม่เหมาะเท่าไหร่ รู้สึกว่ามันสูงไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา หนังสือนี่แหละ มาวางลงไปแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามุมกล้องมันเริ่มจะได้อย่างที่เราคาดหวังละ อีกนิดนึง ประมาณนี้แล้วกัน จริงจะให้เด่นนะครับ ใช้สีดำดีกว่าผมมีตารางหมากฮอสสีดำแบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวจะลองวางไว้เป็นพื้นลาดล่างแบบนี้ background สีขาวพื้นสีดำ มันก็จะเด่นชัดขึ้น จริงๆ มันเด่นชัดขึ้นจริงๆ แล้วเราก็ปรับมุมให้มัน เพราะมุมกล้องประมาณนี้น่าจะโอเค น่าจะเห็นรายละเอียดแล้วนะครับ ลองถ่ายแบบธรรมดาก่อน อันนี้คือธรรมดาโดยไม่ใช้โหมด slow motion นะครับ มันก็ได้อารมณ์หนึ่งนะครับ ทีนี้ผมจะลองปรับไปใช้โหมด slow motion ดูนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างวิธีการเซตอุปกรณ์แบบง่ายๆ เน้นอุปกรณ์ที่มีอยู่ในห้องในบ้านของเราเนี่ยนะครับ เรามาเซตฉากดู ภาพที่เราเห็นเนี่ยกับเบื้องหลังเนี่ยเป็นเรื่องที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ เมื่อไหร่ที่เราสอดแทรกภาพ slow motion เข้าไปเนี่ย ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันทำให้ภาพมันมีอารมณ์และความรู้สึกที่ตื่นเต้น หรือว่ามีอารมณ์ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ก็ลองไปประยุกต์ใช้กับคลิปตัวเองดูนะครับเพียงแต่ว่าสำคัญที่สุดคือให้ระวังเรื่องแสง แสงจะต้องพอด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแสงไม่พอแล้วถ่ายโหมด slow motion เนี่ย มันจะทำให้ภาพกระพริบนะครับ คิดว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง GroupOFRL ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีเทคนิคอื่นๆที่เน้นง่ายเอาให้เป็นอีกเยอะแยะเลยที่ในช่องตามไปดูได้ที่ช่อง GroupOFRL นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อ๋อ แล้วก็ปัญหาที่ควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยต้องเก็บเข้าที่ด้วย เพราะว่าของเยอะมากเลย แล้วไหนที่กินได้เนี่ย อันนี้คงต้องกินให้เรียบร้อยเนาะ เสียของเสียของ ไปแล้ว